ใกล้จะถึงที่หมายแล้วต้องระวังตัวหน่อย หยุด แกเป็นใคร ฉันเห็นรอยเท้าของคนเป็นในแถบนี้มีคนเป็นจริงๆด้วยดีละ ผู้รอดชีวิตเร่ร่อนงั้นเหรอ ไอ้หนูฉันถามหน่อยแกเอาชีวิตรอดมาจนถึงตอนนี้ได้ยังไง เดิมทีกลุ่มของพวกเรามีสิบกว่าคนแต่โดนฝูงซอมบี้โจมตี ทุกคนตายหมดเหลือแค่ผมที่หนีรอดมาได้ ถ้างั้นก็แสดงว่าแกไม่มีฝีมืออะไรสินะ ฝีมือเหรอ เออผมก็มีฝีมืออยู่บ้างผมเคยเจอฝูงซอมบี้โจมตีมาหลายครั้งก็เลยมีประสบการณ์ในการต่อสู้กับพวกมันอยู่บ้าง ผมจะพยายามทำตัวให้เป็นประโยชน์ที่สุด ใครถามเรื่องนั้นแกไม่เข้าใจที่ฉันพูดแต่นั่นก็ช่างเถอะ ตามฉันมา ถ้าอยากจะเข้าร่วม ก็ต้องผ่านการทดสอบก่อน <laughs> ว่าแล้วเชียวโรงงานเหล็กซีเฟิงก็ไม่ใช่คนดีอะไร เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไอ้หน้าใหม่นี่ใคร อ๋อพี่รีหมอนี่เป็นผู้รอดชีวิตเล่ร่อนผมกำลังจะพาเขาไปค้นตัวในที่ลับตาคน <laughs> ค้นตัวเหรอ ค้นตัวต้องไปในที่ลับตาคนด้วยเหรอค้นตรงนี้ไม่ได้หรือไง ไอ้หมอนี่มันตั้งใจจะพาฉันไปในที่ลับตาคนแล้วฆ่าทิ้ง เอาอาวุธออกมาให้หมดแล้วเราจะให้เข้าไปได้ มอบอาวุธเหรอฉันจะรู้ได้ยังไงว่าพวกคุณ ไม่ได้หลอกฉันเข้าไปฆ่า ในยุคสุดท้ายจิตใจคนมันโหดร้ายก็จริง ไม่ไว้ใจก็เป็นเรื่องปกติถ้าไม่มอบอาวุธก็ไม่บังคับ เข้าไปได้เลย ก็ได้ฉันจะมอบอาวุธให้ หมอนี่ถ้าจะมีขีดจำกัดอยู่บ้าง ดูเหมือนว่าโรงงานเหล็กซีเฟิงจะต่างจากพวกปี้ซุยซานกับโรงงานถ่านหินชานเมืองใต้อยู่บ้าง มีแค่มีดเล่มเดียวก็ยังรอดมาได้ในยุคสุดท้ายไอ้หนูแกเป็นผู้มีวิวัฒนาการเหรอ ผู้มีวิวัฒนาการเหรออืมผมก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมา ตามฉันมาที่นี่มีกฎอยู่ว่า ผู้มีวิวัฒนาการต้องไปรายงานตัวกับหัวหน้าก่อน ไปรอที่ห้องรับรองก่อน ห้องรับรองเหรอ <laughs> ขนาดประตูยังเสริมเหล็กนี่มันคุกชัดๆขอโทษทีที่ให้รอนานนายชื่ออะไรเหรอ เจียง <coughs> เจียงเย่ คนของฉันบอกว่านายเป็นผู้มีวิวัฒนาการใช่ไหม ดูจากท่าทางก็น่าจะใช่นะ ลงมือเลยเหรอไม่ใช่สิน่าจะเป็นการลองเชิง เฮ้ยแกทำอะไรมันอันตรายนะรู้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าดูท่าจะไม่ผิดแน่เป็นผู้มีวิวัฒนาการ แล้วถ้าฉันไม่ใช่ผู้มีวิวัฒนาการล่ะฉันก็คงถูกฆ่าไปแล้วสิ ถ้างั้นก็ตายไปก็ไม่น่าเสียดาย ในเมื่อเป็นผู้มีวิวัฒนาการเหมือนกัน วิธีการเป็นผู้มีวิวัฒนาการก็น่าจะรู้อืมก็รู้ งั้นฉันขอเตือนไว้ก่อนที่นี่มีแค่ไม่กี่คนที่รู้ความลับนี้ฉันไม่อยากให้มันเพ่งพายออกไป ถ้าฉันรู้ว่ามีคนรู้เรื่องนี้มากขึ้นฉันจะ ฆ่าแก เกือบไปแล้ว โชคดีที่มันขู่ด้วยกรงเล็บถ้าเป็นมีดฉันคงสวนกลับไปแล้ว ถ้าฆ่ามันตอนนี้ใครจะไปรู้ว่าจะได้แปดสิบแต้มจากภารกิจระบบหรือเปล่าโอ้โหปฏิกิริยาตอบสนองไม่เลวเลยนะชักอาวุธออกมาแล้ว ถึงจะมีฝีมือแต่พลังของฉันไม่ใช่สิ่งที่นายจะจินตนาการได้อย่าริอาจท้าทายฉันเข้าใจไหม เข้าใจแล้วเรื่องที่เอาอาวุธเข้ามาฉันจะไม่เอาเรื่อง พาคุณเจียงเย่ไปล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพามาหาฉันที่ห้องประชุม ครับ เข้ามา พี่ต้าเผิงคนมาแล้วครับ ขอแนะนำนี่คือสมาชิกใหม่เจียงเย่ หวงหลิงกับฉันเป็นหัวหน้าที่นี่ ส่วนอีกสองคนเป็นแกนนำของกลุ่มหลี่เฉิงกับหวงปิน หวงปินฝากคนใหม่ให้ไปอยู่กับนายด้วยนะไม่มีปัญหาใช่ไหม ไม่มีปัญหาครับพี่ ไอ้หนู แกโชคดีมากที่ได้มาเจอกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในแถบนี้ ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเอาชีวิตรอดแล้ว แต่ถ้าอยากจะอยู่ที่นี่อย่างสบาย ก็ต้องทำตัวให้มีประโยชน์ ครับ ผมจะทำตามที่สั่ง พอดีเลย วันนี้ถึงเวรพวกเราออกตรวจ เจ้าเด็กใหม่ตามมา อาเฉียง อาชิง ไปออกตรวจครับ เอ๊ะ นาย ลุง ไอ้หมอนี่ได้มาอยู่กับลุงเหรอ จะให้ทำไงได้ มันรู้เรื่องหมดแล้ว ก็ต้องให้อยู่กับพวกเรา ทำไมหน้ามันแอบคุ้นๆจังนะ เฮ้ ไอ้หนู เรื่องของกลุ่ม พี่ต้าเผิงไม่ได้บอกอะไรแกละเอียดใช่ไหม ไม่ครับ แค่เตือนให้เก็บความลับ เรื่องการเป็นผู้มีวิวัฒนาการ ก็ถูกแล้ว ในกลุ่มนี้คนที่รู้เรื่องความลับ เรื่องการกินเนื้อมนุษย์ นอกจากพี่ต้าเผิง และพี่สาวฉันก็มีแค่พวกเราสี่คน อาซิงเป็นลูกพี่ลูกน้องของพี่ต้าเผิง ส่วนอาเจียงเป็นหลานของฉันกับหวงหลิง พวกเราเป็นคนกันเอง เพราะฉะนั้นความลับมีแต่จะรั่วไหลจากปากแกเท่านั้น เข้าใจสถานการณ์ของตัวเองหรือยัง อืม ผมจะไม่พูดแน่นอน สวีอาซิง ไม่ใช่คนที่โดนจางฉีกับพวกนั้นจับได้หรอกเหรอ แล้วแกนำอีกคนล่ะ เขาชื่อหลี่เฉิง เป็นคนนอกแต่มีพรสวรรค์ดี ความสามารถก็แข็งแกร่งมาก ความลับนี้ห้ามให้เขารู้เด็ดขาดเข้าใจไหม ไม่งั้น พวกแกสองคนไม่มีทางรอดแน่ ดูท่าหลี่เฉิงคนนี้จะมีพรสวรรค์จริงๆ ต้องใช้ทรัพยากรกดดันไว้ ไม่อย่างนั้น พลังของหัวหน้าทั้งสองคน คงจะถูกแซงในไม่ช้า เอาละถึงที่แล้ว ถึงที่แล้วเหรอ กลุ่มเล็กๆ มีสมาชิกเจ็ดคน พวกเราเฝ้าดูมา สามถึงสี่ วันแล้ว ในกลุ่มไม่น่าจะมีผู้มีวิวัฒนาการ พวกเราจะทำอะไร ล่าพวกมันเหรอ ล่าเหรอ ฮ่าฮ่าไม่ได้ปลาเถื่อนขนาดนั้นหรอก พวกเราจะเลี้ยงพวกมันไว้ ไอ้หนู แกก็ถือเป็นหนึ่งในผู้มีวิวัฒนาการ ต้องรีบเปลี่ยนความคิดได้แล้ว อย่าไปทำตัวเป็นพวกหัวแข็ง เหมือนไอ้หลี่เฉิง พวกเราคือผู้มีวิวัฒนาการ พูดให้ถูกคือพวกเราไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกันกับคนทั่วไปแล้ว ตอนนี้พวกเราคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือห่วงโซ่อาหาร งั้นพวกเราจะพาพวกมันกลับไปที่กลุ่ม เพื่อเลี้ยงไว้ฆ่ากินในภายหลังสินะ ไม่ต้องพาไปหมด เอาไปแค่ห้าถึงหกคนก็พอ ที่เหลือก็จัดการตรงนี้เลย จัดการยังไง ฮ่าฮ่าเรียนรู้ไว้ให้ดี เฮ้ยใกล้จะเสร็จแล้วงานนี้เหนื่อยจริงๆนั่นนั่นมันฮะ ปะฝูงซอมบี้เหรอ แย่แล้วทำไมถึงมีฝูงซอมบี้โดยไม่มีสัญญาณเตือนเหรอเตรียมพร้อมสู้เร็วเข้า อ๋อ อ๋อ อย่าเข้ามานะ ไม่ไหวเยอะเกินไป อ๋อ อ๋อฉันไม่อยากตายล่อซอมบี้มาโจมตีนี่คือวิธีที่พวกคุณพูดถึงเหรอ เสบียงของกลุ่มมีจำกัดจะรับคนเพิ่มไปเรื่อยๆไม่ได้ อีกอย่างถ้ามีคนเข้ามาทีเดียวเป็นสิบๆคนมันจะเกิดกลุ่มย่อยๆขึ้นมาซึ่งทำให้คุมได้ยาก เอาล่ะได้เวลาที่พวกเราจะออกโรงแล้ว อ่าอย่านะ เอ๊ะ รอดรอดแล้วเหรอ พวกคุณเป็นใคร พวกเราคือผู้มีวิวัฒนาการของโรงงานเหล็กซีเฟิงผู้มีวิวัฒนาการเหรอนั่นคืออะไร รอดแล้ว ขอบคุณพวกคุณมาก พลังกายยี่สิบกว่าๆ <laughs> ไอ้สามคนนี้ความสามารถพอๆกับจางฉีเลย หืม อะไรนะ คิดไปเองเหรอเฮ้ยเจียงเย่แกจะยืนดูเฉยๆหรือไง มานี่มาช่วยกันจัดการครับมาแล้ว